สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า มาแล้วค่ะ วันนี้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแม่ทำเนียนมาฝากพี่น้องค่ะ อันนี้งวดที่แล้วเนาะค่ะ แต่ว่างวดก่อนนี่ก็ลงให้ เบิ่ง ย้อนหลังไปประมาณหางวดเนาะค่ะเนาะอันนี้งวดที่6เขามา6งวดซ้อนแล้วค่ะแชมป์6สมัยแล้วเด้อค่ะสำหรับ แม่ทำเนียนค่ะพี่น้องค่ะ มาชมงวดต่อไปเลยค่ะงวดวันที่1เดือน10ปี63เนาะค่ะพี่น้องเนาะ คือเก่าคือเดิมนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ให้มา10ตัวคือเก่าค่ะพี่น้อง เลขเพิ่นก็สวยงามอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ13 26 28 25 23 85 59 10 89แล้วก็30เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับแม่ทำเนียนนี่ก็บ่ทำให้ผิดหวังมา5งวด6งวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้นะทำขึ้นเพื่อแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มี มาอีกของแอดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะของ แอดนกนำโชคอันนี้ก็เข้ามา3งวดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้งวดที่แล้วนะเข้า38ค่ะเข้าบน ของแม่ทำเนียนนะเข้าล่าง แต่ว่าของนกนำโชคนี่ก็บ่หลายตัวเด้อพี่น้องเด้อ รับไปพิจารณานำเนี่ยค่ะพี่น้อง เลขที่เพิ่นให้มาก็มีอยู่7ตัวอีกค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับนกนำโชคนี่ค่ะ เดินดีคือกันค่ะสำหรับนกนำโชคค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่เพิ่นให้มาก็สิมี24 25 26 45 53 63 65บ่ฮู้ว่ามันชนเดี๋ยวสิจับโตชนกันกับแม่ทำเนียนให้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1ค่ะ